ข้อ ยี่สิบเก้า วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด มีความสำคัญอย่างไร ข้อ หนึ่ง ไทยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตตามสนธิสัญญาเบลริง ข้อ สอง ชายไทยทั่วประเทศไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงาน ข้อ สาม ทาสทั่วประเทศได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ข้อ สี่ ประเทศไทยได้รับการแก้ไขสนธิสัญญาเบลริงให้เป็นผลสำเร็จ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเขาจะถามถึงวันสำคัญนะมันต้องมีความสำคัญมากๆ เขาถึงจะถามเป็นวันที่ถูกไหม ทีนี้พี่ถามว่าประมาณวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ตรงกับรัชกาลที่เท่าไหร่เอ่ย ถ้าน้องรู้ว่าปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ย้อนกลับไปเนี่ย มันจะตรงกับประมาณปี ของรัชกาลที่ห้าพอดี อ้าว พอพูดถึงรัชกาลที่ห้าเข้าเขาแล้วถูกปะ น้องก็ต้องรู้แน่เลยว่า ถ้าพี่พูดถึงรัชกาลที่ห้า แสดงว่าวันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการกระทำอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในประเทศไทยคือ การเลิกทาสถูกไหม แต่ถามว่าการเลิกทาสในประเทศไทยอ่ะเป็นยังไง การเลิกทาสในประเทศไทยเนี่ย ค่อยๆเกิดแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ เพราะว่าการเลิกทาสในประเทศไทยเนี่ย พระรัชกาลที่ห้าเนี่ย เริ่มจากการที่มีพระราชบัญญัติเกษียณลูกทาสก่อน เกษียณลูกทาสคือ สมมุติลูกที่เกิดมาจากทาสเนี่ย ก็ต้องเขาเรียกว่าเป็นทาสในเรือนเบี้ย คือถ้าพ่อแม่เป็นทาสลูกจะเป็นทาสเลยจริงป่ะ ถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ย เมื่อลูกอายุถึง ยี่สิบเอ็ด เขาจะถือว่าให้ลูกคนนั้นน่ะอิสระจากการเป็นทาสทันที อันนี้คือเริ่ม อันนี้คือกฎอันแรกที่รัชกาลที่ห้าทรงตั้งขึ้นมา เขาเรียกว่าพระพระราชบัญญัติเกษียณอายุลูกทาสไทย เกิดขึ้นที่ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จากนั้น เราก็ค่อยๆเริ่มการเปลี่ยนแปลงยกเลิกทาสทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จากการที่ หลังๆก็เริ่มมีการใช้แรงงานของทาสลดลง จนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เนี่ย รัชกาลที่ห้าก็โปรดเกล้าเลยว่าจะตั้งพระราชบัญญัติหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าพระราชบัญญัติทาส คือห้ามซื้อขายทาสโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นไอตัวอันนี้แหละคือเป็นสิ่งสำคัญก็คือทำให้เกิดการเลิกทาสในประเทศไทย จนเหลือแต่ภาวะไพร่ธรรมดาถูกปะไม่มีใครเป็นทาสใคร ใช่นี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ และเป็นเหตุการณ์ที่น่ายกย่องมากๆของรัชกาลที่ห้าก็คือ ทาสทั่วประเทศไทยได้รับการปล่อยให้เป็นอิสระนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเมษายนก็คือวันตรงกับวันที่เลิกทาสนั่นเองนะ ส่วนข้อหนึ่งเนี่ย ไทยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตอ่ะ มันเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์การเลิกทาสถูกไหม ส่วนชายไทยไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงาน อันนี้ก็เกิดขึ้น หลังจาก เหตุการณ์นี้เหมือนกัน ส่วนข้อหนึ่งกับข้อสี่เกิดขึ้นพร้อมๆ เกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกคือ ครั้งแรกเนี่ย ไทยเสีย สิทธิสภาพนอกอาณาเขตตามสนธิสัญญาเบลริง หลังจากนั้นพอไทยได้ร่วมเป็นผู้ หนึ่งในการอยู่ในสงครามโลกเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยเราครั้งที่หนึ่งเราก็สามารถสนแก้ไขสนธิสัญญาเบลริงได้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับวันที่หนึ่งเมษาเลยนะฉะนั้นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดเนี่ยคือเหตุการณ์ที่ตรงกับรัชกาลที่ห้าพระราช ตาพระราชบัญญัติทาสขึ้นนั่นเองนะจะค่อยตอบข้อสามนะคะ